นี่คือที่นอนพี่ฮัง ที่อีแม่เอาให้แอคโคเมื่อวาน ผลงาน มันเลาะขาดหมดเลยอะแอคโค ฉันให้นอน แล้วทำไมอะทำไมอะอยากได้เปิดประทุนเหรอฮะ มันไม่มีรู เหรอ โอ้ยทำไมทำบ้านพังอะทำที่นอนพังอะโค ฮะ เออ เอาเอา ยังนอนได้อยู่ ว่าอย่างนั้น อากาศมันไม่ถ่ายเทใช่ป่ะ ก็เลยต้องเจาะรู นี่ อันนี้คือมันเป็นซิป มันสามารถแบบว่าพับได้ แล้วโคก็เลาะ ออกหมดเลย หืม ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ อ๋อ ก็ยังนอนอยู่เนาะ อืม โอ้ยที่นอนพังหมดเลย อืม อืม ผลงานของโควันนี้ เจาะที่นอนเพิ่ม ไม่ชอบนอนแบบเจ้าชายเหรอ ฮะ เนี่ยเตียงแบบเจ้าชายเนี่ย มีซุ้มด้วยเห็นป่ะ ฮะ ถ้าไม่ชอบไปซื้อเบาะใหม่ให้ละกัน โอเคไหม อืม อ๋อ มันหลับใสเว้ย อืม หลับโชว์ หลับโชว์ว่ายังนอนได้ ขาดแล้วยังไงก็ยังนอนได้ใช่ป่ะ อ๋อ ที่นอน อืม โอ้ตายแล้ว ที่นอนพังหมดแล้ว อืม ไม่ชอบเตียงแบบเจ้าชายเนาะ โอ้ โหเอ้ย แล้วมันก็นอนอย่างนั้นเลย <laughs> เขา โอ้ อืม ไปซะละ ไปซะละ อืม จ้ะ นอนไปจ้ะ ท่านั้นเลยจ้ะ ดูจ้ะ ที่นอนจ้ะ อืม แล้วให้มันเย็นกว่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถึงซื้ออันใหม่ให้ ให้มันคุ้มๆหน่อย มันใช้ได้วันเดียว โอ้ ไหวไหมเนี่ย